โอ้ย เราเป็นผัก จักปีอะ
โดนคักเหรอ บ่ถึง บ่ทันถึง ปลูกทีหลังเฮ็ดบ้าน
ทีหลัง
ต้นหนึ่งมันนั่นไหนพอมันตาย
ปูมันก็ยังอยู่
ปูมันยังกัน แต่ว่าก็มันบ่ได้ขึ้นงาม
ต้องเฮ็ดเบาะหลุมนะว่า เอามาส่งกับนี่รถบ่
ครับ
ส่งใส่รถเนาะ
ตอนนี้ก็มาผสมปูน
มาเฮ็ดหลุมก่อน
ว่าอัน เฮ็ดหลุมก่อนบ่
เฮ็ดหลุมหม่องสิเทก่อน
ส่งใส่พื้นปูนนี่
ฮะ
ส่งใส่พี่ บ่ส่งใส่หลุมเลยบ่ ส่งใส่ตีนมันออกไปนะ หรือมันสิยาก
มันส่งบ่เข้าติ
มันบ่เข้าว่าติ
ต้องใส่เดิน
ต้องใส่เดินนี่ก่อนเนาะ
แม่นล่ะ พ่อใหญ่อ่อน เจ้าคือใส่เสื้อขาวมาเกือกคักแท้วะนี่
มันสิได้ไปเปลี่ยน เพราะผมเอาตะปูมาอยู่ในบัดนี้ เฮาแต่งตัวนี้แล้ว เฮาจังเฮ็ดดีๆ เนาะ ครับ ตอกตะปูใส่เลยนะ ครับ มันสิอยู่ดีเห็นบ่
ไปเปลี่ยนในอาจารย์วันจันทร์
เปลี่ยนอยู่ ไปเปลี่ยนผ้าครับ
เสื้อขาวมาเฮ็ดเวียกเพิ่นนี่แหม
มองที่อันนี้รถ
ตอนนี้คุณพ่อใหญ่ก็กำลังจะเตรียมหลุมพื้นที่ที่จะเทปูนนะคะ เทปูนยึดตอไม้นี้ ตออีหยังก็คือพ่อ ตอจิกเด้อเนาะ
ตอจิก
มันเป็นแก่นไม้ที่ปลวกก็กินไม่ได้นะคะ เราก็เลยเสียดายที่จะเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ ถ้าเฮาเอาตอนี้ไว้ เฮาก็บ่ต้องเอาอันเสาเหล็กมาใส่ไฟอีกแม่นบ่พ่อ
บ่แล้ว บ่ต้อง
คุณพ่อบอกว่า พ่อใหญ่บอกว่ามันจะอยู่ได้นานอยู่นะคะ ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน ก็เก็บภาพมาฝากนะคะ ว่าเรากำลังดูแลจัดสวน ดูแลความสะอาดสวนใหม่นะคะ ตอนนี้ก็พ่อใหญ่กำลังขุดหลุมเตรียมที่จะเทปูนนะคะ ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าตอไม้นี้มันล้มลงมาโดนคนหรือโดนต้นไม้ก็เสียหาย เสียหายได้ด้วย แล้วอันตรายที่ว่าเราเดินมาทำสวนทำอะไรอยู่แถวนี้มันก็จะล้มใส่คนละ คราวนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ ว้าว งานดูแลสวนนี่มันก็ยากเหมือนกันนะ ยิ่งเราไม่ค่อยมีเวลาทำแล้วก็ปล่อยให้มันรกมากๆ แบบนี้ก็ไม่ได้เลยคุณลุง อันนี้คุณลุงกำลังจะไปเอาปูนนะคะ เอาถุงปูนถุงทรายออกมาให้ผสมตรงนี้ น้องปอมรอตาไหม อันนี้นะคะ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดน้องปอม แล้วก็แฟนพี่ปอยก็หยุดงานพอดีเลยได้มีคนมาช่วยกันนะคะ แต่ที่เสียอยู่นิดนึง ฝนตก มันก็จะแฉะหน่อยนะคะ ฝนตกตอนเช้าตอนกลางคืนที่ผ่านมามันก็จะแฉะ มันก็จะทำยากหน่อยนะคะ นี่เอาไปเลยลูก ลากไปคุณ
หมาน้อยไปไสคือบ่เห็นเลย
เออ นั่นน่ะสิ
นอน
นึกว่ามันเก็บเขาบ้านบ่แม่นบ่
ก็บ่มี
อ้าว มาแล้วนะคะ ตรงนี้แหละที่จะเทผสม
ปูนใส่ เนื้อข้างในแกนว่าเป็นหยังไงวะ
แกนใหม่ พญายหวานสิอยู่ได้อีกโดนอยู่ ปวกก็กินบ่ได้
ล้างเอาดีๆ ก็เอาน้ำมันขัดมัน สแลก
แม่น คันเอาล้างออกดีๆ ก็เอาหยังมาทาได้อีก
โอ้ ยุงกัด
ต้องระวังเอายาหม่องทา ล้างเอาสบู่ล้างออกแล้วเอายาหม่องทาหม่องมันคันนั่น มันเคยให้เป็นอยู่ แต่ว่าต้องเอายาหม่องทามันจั่งเซา ดูดพิษ
ยังถือว่าแข็ง เป็นแข็งๆ แต่เป็นคันๆ
แมงแล้วกัด แมลงสัตว์กัดต่อยนี่ล่ะเพิ่นว่า
มันเป็นแข็งๆ ขึ้นเลย เป็นเม็ดแข็งๆ ขึ้นมานี่ แต่ว่าแข็งคัน จะไม่มีตัว
ก็เอามาตรงนี้ก็ได้นี่ตา
ลากมาผิดที่ยังอยู่ไกล
พอดีวันนี้วันหยุดนะคะ พี่ปอย แฟนพี่ปอยกับน้องปอม ได้มาช่วยตาพอดีเลยนะคะ เนี่ย นักบาสนี่ต้องใช้ความหนุ่มแน่นให้เป็นประโยชน์จ้ะ ย่านฝนตกมาก่อน ต้องว่ามาช่วยกันจุดนี้เสร็จแล้วก็ต้องช่วยขนอีกเยอะ
คือบ่แล่นเข้าไปทาง
อันนี้ต้นเข้าพรรษานะคะ พอมาถึงมุมนี้ก็มาเห็นเจอต้นเข้าพรรษาก็ยังเหลืออยู่หลายต้นนะคะสำหรับมุมนี้ แต่บัวปทุมมาไม่ค่อยเห็นแล้วนะ บัวปทุมมาไม่ค่อยเหลือเยอะ แต่ต้นเข้าพรรษานี่ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าป้าเอามาปลูกไว้เป็นแปลงอยู่ตรงนี้ ต้นเข้าพรรษา แล้วก็มันจะมีมาที่นี่ด้วย แต่บัวปทุมมาไม่มีแล้วนะคะ เนี่ย เหลือแต่ต้นเข้าพรรษายังเห็นเหลืออยู่บ้างกำลังมีดอก แถวนี้ก็จะต้องรื้อเหมือนกันนะคะ รกเกินไปจะรื้อยังไงยังไม่รู้ คิดก่อน อันนี้นะคะที่จะต้องไปเทปูนผสม
กินอีกบ่ มันเฮา ตู้ไว้บ่
ก็หลายมุมหลายคนช่วยกันนะคะ ตุ้มตาม เลื่อนเลื่อน หมุนหมุนหมุนปอม หมุนให้มันอันงามๆกันนะลูก เออ หมุนให้มันเข้าที่เข้าทาง ตอนนี้การที่จะค้ำยัน เตา โอ้ย ไม่ใช่เตาไฟ ตอที่ใช้ใส่ไฟนะคะ ยังเหลืออีกเยอะนี่ที่ยายบอกว่ายังเหลืออีกเยอะ งานสวนมันไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่จะเสร็จง่ายๆ อ่ะ เก็บกิ่ง เป็นหยังล่ะบัดนี้ เอ้า โดนอะไรล่ะปอม ตอนนี้ทำความสะอาดใหญ่กันนะคะ
เสานี่มันแข็งนำนะ ยึดเสานี่ไฟกันนำ
อันนั้นก็แม่นนั่นล่ะ นั่นกิ่งสนที่พ่อใหญ่ตัดลงน่ะ